เสียงสั่งจิต ดึงดูดโชคดี ด้วยจิตใต้สำนึก ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อฝังโปรแกรมในความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ราบรื่น ฉันเป็นคนโชคดี ไปไหนก็มีแต่คนต้อนรับ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็มีแต่คนสนับสนุน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็มีแต่คนเกื้อกูล ฉันเป็นคนโชคดี เป็นที่รักแก่ผู้พบเห็น ฉันเป็นคนโชคดีที่มีพ่อแม่ที่รักฉัน ฉันเป็นคนโชคดีที่มีญาติพี่น้องที่รักฉัน ฉันเป็นคนโชคดีที่มีบริวารที่ซื่อสัตย์และทำงานให้กับฉันอย่างเต็มที่ ฉันเป็นคนโชคดีมีลูกค้าที่น่ารัก ซื้อซ้ำ ซื้อเพิ่มอยู่ตลอด ฉันเป็นคนโชคดีมี partner ทางธุรกิจที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันเป็นคนโชคดีมีกัลยาณมิตรที่รักและเกื้อกูลฉัน ฉันเป็นคนโชคดีได้อยู่บ้านในฝันที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นคนโชคดีได้ขับรถในฝันที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นคนโชคดีได้ท่องเที่ยวทั่วโลกทั่วประเทศ ฉันเป็นคนโชคดีมีเงินจำนวนมหาศาล เหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดีได้รับดีลธุรกิจโอกาสด้านการงานทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีได้รับการคัดเลือกให้เป็น partner หรือเป็น mentor สำหรับเจ้าของธุรกิจ ฉันเป็นคนโชคดี ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ฉันเป็นคนโชคดีที่มีทักษะด้านการขาย การตลาด การเจรจาที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่ฉันเป็นคนเก่ง อัจฉริยะ มีศักยภาพ ฉันโชคดีที่เป็นผู้นำองค์กร ผู้นำทีม และผู้นำของผู้คนทั่วโลก ฉันเป็นคนโชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักและเกื้อกูลฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ราบรื่น ฉันเป็นคนโชคดี เรื่องเงินทอง ทรัพย์สิน และโชคลาภ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ขาขึ้นไปหมด ฉันทำอะไรก็ก้าวหน้า ฉันทำอะไรก็ได้รับความนิยมชมชอบ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันโชคดีเป็นคนมีวินัยและรับผิดชอบ ฉันเป็นคนโชคดีที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดีเลือกไปต่อด้านดีเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีมีอุปกรณ์การทำงานและสร้างอาชีพ ฉันเป็นคนโชคดีมียานพาหนะที่ทำให้ฉันปลอดภัยทุกการเดินทาง ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องของสุขภาพ อวัยวะก็แข็งแรง ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนรัก เมตตาและเกื้อกูลฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดี เพราะฉันบอกว่า ฉันโชคดี ฉันโชคดีเพราะหลักฐานความสำเร็จฉันบอกว่าฉันโชคดี ฉันโชคดีที่ยืนหยัดจนวันนี้และตลอดไป ฉันโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่ ฉันโชคดีที่ได้รับความรักจากครอบครัวเพื่อนๆ ลูกค้า และผู้คนทั่วโลก ฉันเป็นคนโชคดีมีความจำที่เป็นอัจฉริยะ ฉันเป็นคนโชคดีคิดอ่านอะไรก็เข้าใจง่ายดาย ฉันเป็นคนโชคดีเกิดมาพร้อมกับพลังงานที่สูงและความแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณจักรวาลที่เกื้อกูลสนับสนุนให้ฉันโชคดีทุกวัน ทุกเรื่อง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดีทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดีทำอะไรก็ราบรื่น ฉันเป็นคนโชคดีไปไหนก็มีแต่คนต้อนรับ ฉันเป็นคนโชคดีทำอะไรก็มีแต่คนสนับสนุน ฉันเป็นคนโชคดีทำอะไรก็มีแต่คนเกื้อกูล ฉันเป็นคนโชคดีเป็นที่รักแก่ผู้พบเห็น ฉันเป็นคนโชคดีที่มีพ่อแม่ที่รักฉัน ฉันเป็นคนโชคดีที่มีญาติพี่น้องที่รักฉัน ฉันเป็นคนโชคดีที่มีบริวารที่ซื่อสัตย์และทำงานให้กับฉันอย่างเต็มที่ ฉันเป็นคนโชคดีมีลูกค้าที่น่ารักซื้อซ้ำซื้อเพิ่มอยู่ตลอด ฉันเป็นคนโชคดีมีพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันเป็นคนโชคดีมีกัลยาณมิตรที่รักและเกื้อกูลฉัน ฉันเป็นคนโชคดีได้อยู่บ้านในฝันที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นคนโชคดีได้ขับรถในฝันที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นคนโชคดีได้ท่องเที่ยวทั่วโลกทั่วประเทศ ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินจำนวนมหาศาล เหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับดีลธุรกิจ โอกาสด้านการงานทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับการคัดเลือกให้เป็น partner หรือเป็น mentor สำหรับเจ้าของธุรกิจ ฉันเป็นคนโชคดี ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ฉันเป็นคนโชคดีที่มีทักษะด้านการขาย การตลาด การเจรจาที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่ฉันเป็นคนเก่ง อัจฉริยะ มีศักยภาพ ฉันโชคดีที่เป็นผู้นำองค์กร ผู้นำทีม และผู้นำของผู้คนทั่วโลก ฉันเป็นคนโชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักและเกื้อกูลฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ราบรื่น ฉันเป็นคนโชคดี เรื่องเงินทอง ทรัพย์สิน และโชคลาภ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ขาขึ้นไปหมด ฉันทำอะไรก็ก้าวหน้า ฉันทำอะไรก็ได้รับความนิยมชมชอบ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันโชคดีเป็นคนมีวินัยและรับผิดชอบ ฉันเป็นคนโชคดีที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดีเลือกไปต่อด้านดีเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีมีอุปกรณ์การทำงานและสร้างอาชีพ ฉันเป็นคนโชคดีมียานพาหนะที่ทำให้ฉันปลอดภัยทุกการเดินทาง ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องของสุขภาพ อวัยวะก็แข็งแรง ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนรัก เมตตาและเกื้อกูลฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดี เพราะฉันบอกว่า ฉันโชคดี ฉันโชคดีเพราะหลักฐานความสำเร็จฉันบอกว่าฉันโชคดี ฉันโชคดีที่ยืนหยัดจนวันนี้และตลอดไป ฉันโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่ ฉันโชคดีที่ได้รับความรักจากครอบครัวเพื่อนๆ ลูกค้า และผู้คนทั่วโลก ฉันเป็นคนโชคดีมีความจำที่เป็นอัจฉริยะ ฉันเป็นคนโชคดี คิดอ่านอะไรก็เข้าใจง่ายดาย ฉันเป็นคนโชคดี เกิดมาพร้อมกับพลังงานที่สูงและความแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณจักรวาลที่เกื้อกูลสนับสนุนให้ฉันโชคดีทุกวัน ทุกเรื่อง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ราบรื่น ฉันเป็นคนโชคดี ไปไหนก็มีแต่คนต้อนรับ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็มีแต่คนสนับสนุน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็มีแต่คนเกื้อกูล ฉันเป็นคนโชคดี เป็นที่รักแก่ผู้พบเห็น ฉันเป็นคนโชคดีที่มีพ่อแม่ที่รักฉัน ฉันเป็นคนโชคดีที่มีญาติพี่น้องที่รักฉัน ฉันเป็นคนโชคดีที่มีบริวารที่ซื่อสัตย์และทำงานให้กับฉันอย่างเต็มที่ ฉันเป็นคนโชคดีมีลูกค้าที่น่ารัก ซื้อซ้ำ ซื้อเพิ่มอยู่ตลอด ฉันเป็นคนโชคดีมีพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ฉันเป็นคนโชคดีมีกัลยาณมิตรที่รักและเกื้อกูลฉัน ฉันเป็นคนโชคดีได้อยู่บ้านในฝันที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นคนโชคดีได้ขับรถในฝันที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นคนโชคดีได้ท่องเที่ยวทั่วโลกทั่วประเทศ ฉันเป็นคนโชคดีมีเงินจำนวนมหาศาลเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดีได้รับดีลธุรกิจโอกาสด้านการงานทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีได้รับการคัดเลือกให้เป็น partner หรือเป็น mentor สำหรับเจ้าของธุรกิจ ฉันเป็นคนโชคดีธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ฉันเป็นคนโชคดีที่มีทักษะด้านการขาย การตลาด การเจรจาที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่ฉันเป็นคนเก่ง อัจฉริยะ มีศักยภาพ ฉันโชคดีที่เป็นผู้นำองค์กร ผู้นำทีม และผู้นำของผู้คนทั่วโลก ฉันเป็นคนโชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักและเกื้อกูลฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ราบรื่น ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินทอง ทรัพย์สิน และโชคลาภ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ขาขึ้นไปหมด ฉันทำอะไรก็ก้าวหน้า ฉันทำอะไรก็ได้รับความนิยมชมชอบ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันโชคดีเป็นคนมีวินัยและรับผิดชอบ ฉันเป็นคนโชคดีที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดีเลือกไปต่อด้านดีเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีมีอุปกรณ์การทำงานและสร้างอาชีพ ฉันเป็นคนโชคดี มียานพาหนะที่ทำให้ฉันปลอดภัยทุกการเดินทาง ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องของสุขภาพ อวัยวะก็แข็งแรง ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนรัก เมตตาและเกื้อกูลฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดี เพราะฉันบอกว่า ฉันโชคดี ฉันโชคดีเพราะหลักฐานความสำเร็จฉันบอกว่าฉันโชคดี ฉันโชคดีที่ยืนหยัดจนวันนี้และตลอดไป ฉันโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่ ฉันโชคดีที่ได้รับความรักจากครอบครัวเพื่อนๆ ลูกค้า และผู้คนทั่วโลก ฉันเป็นคนโชคดีมีความจำที่เป็นอัจฉริยะ ฉันเป็นคนโชคดี คิดอ่านอะไรก็เข้าใจง่ายดาย ฉันเป็นคนโชคดี เกิดมาพร้อมกับพลังงานที่สูงและความแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณจักรวาลที่เกื้อกูลสนับสนุนให้ฉันโชคดีทุกวัน ทุกเรื่อง ขอบคุณ ขอบคุณ